ตอนนี้นะคะได้มีการประกวดสาวงามในหลาย ๆ เวทีเลยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อน ๆ มาดูอีกหนึ่งเวทีที่กำลังได้รับความสนใจ นั่นก็คือการประกวด Miss Cover Cambodia ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ มาดูนะคะ เรียกว่าเป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศข้างบ้านในตอนนี้เลยค่ะ ทางคอมเมนต์ต้นทางบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเห็นแล้วจะต้องตกใจอย่างแน่นอน ไม่ตกใจได้ยังไง เรียกว่าเสลอมากกว่านะคะ เขาบอกว่าดูท่าทางคนรำสิ เหมือนกับว่าไม่เต็มอะค่ะ ไม่ได้ร่ำเรียนมา และดูสิคะ สิ่งสำคัญตอนนี้ของการประกวดของข้างบ้าน นั่นก็คือการที่จะต้องสวมชุดไทยนั่นเอง วันนี้มาดูนะคะพาเพื่อนๆมาชมการประกวดเวทีดัง Miss Cosmo Cambodia ว้าว มาแบบว่ามีชุดสบาย และดูเธอเยื้องย้ายสิคะ ดูแขนท่าทางรำ มีคนงงนะบอกว่า โอ้โห ตกลงเนี่ย เธอจะรำท่าอะไรกันแน่ แล้วมีอยู่ท่าเดียวเนาะ เดินแล้วก็สับขา ซ้ายขวาซ้ายขวา คือทำได้เพียงแค่นี้จริงๆมีคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าเคยอ่านไหมล่ะ ซาซากาวะฮิเดโอะ นักประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ยังเคยกล่าวเอาไว้เลยว่ากัมพูชาเลียนแบบการเต้นรำและเครื่องแต่งกายแบบไทยดั้งเดิมของประเทศไทยเลยนะ มีคนเขมรหลายคนนะคะมาคอมเมนต์บอกว่านี่แหละคือชุดประจำชาติของเขมร แต่คนไทยบางคนนะคะมาคอมเมนต์บอกว่าดูคุ้นๆเหมือนกับหนังผีเมืองไทยเลยอะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นชุดเขมรสมัยใหม่ แต่ว่าน่าจะเป็นสมัยเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยมากกว่า เพราะว่ามีสบายแบบนั้นก็คือชุดไทยนั่นแหละบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่านั่นคือท่าร่ายรำหรือว่าเป็นการทำกายภาพบำบัดกันแน่ และดูท่าไหว้ของเธอสิ เป็นนางงามที่ไหว้แบบมีย่อด้วยนะจ๊ะ เห็นแบบนี้เรารู้เลยว่าเป็นแฟนตัวยงของวัฒนธรรมไทย บางคนค่ะเขาบอกว่าเหมือนตุ๊กตานางรำที่แบบว่าโดนหักแล้วก็ทิ้งเอาไว้ตามโคนต้นโพอะค่ะ ดูมือสิคะ แข็งมากๆ เวลารำไทยเนี่ยจะต้องทำให้สวยงามกว่านี้ บางคอมเมนต์บอกว่าน่าสงสารทำไมเขาถึงพยายามจังเลย ชุดสวยๆของตัวเองก็มี น่าจะใช้ชุดซัมปอต แต่ว่าชุดแบบนั้นเนี่ยพยายามจะมีสบาย พยายามจะทำให้คล้ายชุดไทย แต่ว่าคลาสนั้นห่างกันเยอะมากๆเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะมาดูอีกเวทีหนึ่งค่ะ เขาบอกว่านี่คือบรรยากาศการประกวดเวที Miss Icon International สองพันยี่สิบห้า ให้ใส่ชุดไทยแบบทุกคนไปเลยนะจ๊ะ เรียกว่าข้างบ้านเนี่ยเอาชุดไทยเป็นชุดสบาย และบอกว่าเป็นชุดพื้นเมืองขแมร์ให้ผู้เข้าประกวดใส่ทุกๆคน หลายชุดเรียกว่าเป็นงานสบายไทยแฟชั่น เรียกว่ามาจากแอปพลิเคชันออนไลน์ที่ขายของกันตอนนี้นี่แหละค่ะ ส่วนเสื้อก็เป็นเสื้อแบบว่าคอตั้งจีบไหล่ ส่วนใหญ่เนี่ยนิยมจะใส่ในชุดไทย คือพยายามจะแบบว่าเลียนแบบให้เป็นชุดไทยพระราชนิยม แล้วก็มีการนุ่งผ้าแบบสีแล้วก็มีลายแปลกๆ และวิธีนุ่งเนี่ยนุ่งแบบไม่ถูกต้องด้วย แต่ว่าทางกองประกวด Miss Icon International บอกว่าทางชุดเนี่ยเป็นชุดของชาวคแมร์ดั้งเดิม เรียกว่าพอเห็นแล้วตกใจมากๆเลยค่ะ มีหลายคนมาบอกนะบอกว่าโอ้โห ตกลงเนี่ยเขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงการแต่งกายวัฒนธรรมประจำชาติของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ และหลังจากนั้นจะได้เอาไปยื่นยูเนสโกว่าเสื้อผ้าแบบนี้เป็นวัฒนธรรมของเขา แต่ว่ารู้สึกว่าไม่น่าจะใช่ เหมือนกับว่ามาจากสำเพ็งอะไรประมาณนั้นเลยอะมีคนไทยหลายคนน่าไปคอมเมนต์ในเพจของ Miss Icon International ค่ะ บอกว่านี่เหรอ ขอบอกเลยว่าชุดที่สาวงามใส่เข้าประกวด คือชุดไทย มีหลักฐานของมิชชันนารีฝรั่งเศสสมโพธิที่บอกว่าเป็นชุดเขมรอยู่ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าหวังว่าผู้เข้าประกวดนานาชาติทุกๆคนจะทราบเกี่ยวกับชุดของเธอที่สวมใส่บนเวทีประกวดว่าคือชุดของประเทศไทย ไม่ใช่ชุดของเขมร โปรดอย่าสนับสนุนประเทศที่ไม่ได้มีวัฒนธรรมของตัวเอง แล้วก็เรียกร้องจะเอาวัฒนธรรมจากประเทศอื่น เรียกว่าเห็นแบบนี้แล้วโอ้โหตกใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าให้สาวงามผู้เข้าประกวดทุกๆคนใส่ชุดไทยหมดเลยค่ะคือแบบนี้เป็นไปได้เลยนะ ที่ต่างชาติที่เขาไม่ทราบอาจจะเข้าใจผิดได้ แต่ว่าดูลักษณะการสวมแล้ว บางทีเนี่ยนุ่งผ้าก็เตอะๆแถมผ้าก็ไม่ได้รีด ดูแล้วไม่มีความงดงามเลย ซึ่งตอนนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งเวที นั่นก็คือเวทีการประกวด Miss Universe Cambodia ว่ากันว่าสำหรับปีนี้ค่ะ มีตัวตึงสองนักเคลมชุดไทยที่แข่งกันทำคะแนนสุดฤทธิ์ โอ้โห เรียกว่าแต่ละอย่างเนี่ย พยายามจะทำให้เป็นวัฒนธรรมร่วมให้ได้เลยนะคะ แต่ยังไงก็ไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอนค่ะ และมาดูยังไม่จบ ก่อนหน้านี้นะคะ ยังได้มีการประกวดอีกหนึ่งเวที นั่นก็คือเวที Miss Queen Cambodia สองพันยี่สิบห้า เหมือนกับว่าเป็นการประกวดเวทีสไตล์ไทยล้วนๆ เขาบอกว่าขนาดหัวนางอัปสราที่อยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยยังเป็นสไตล์ไทยเลย อยากจะรู้จริงๆ ประเทศที่ขับเคลื่อนวัฒนธรรมตามหลังไทย คือแบบเห็นหัวแต่ละอย่างแล้วตกใจมากๆ บางคอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวนะ ตกใจ นั่นคืองานประกวดเหรอจ๊ะ อีฉันดูแล้วเหมือนกับระบำสังเวยผี บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห ดูท่าเดินแต่ละคนสิ คาบาเร่ที่พัทยายังดูสวยมากกว่าเยอะเลยอะค่ะ และสุดท้ายนี้นะมีคลิปวิดีโอเก๋ๆจากการประกวดเวที Miss World ค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับ Miss World Cambodia ว้าว มั่นใจมากๆ สวมชุดมีสไตล์ดูเก๋ไก๋ไหมคะ เธอก็ดูสวยงดงาม แต่น่าเสียดายชุดของเธอเนี่ยเหมือนรีดไม่เรียบเลยอะค่ะโดยในสื่อเขมรนะบอกว่านี่คือ Miss World กัมพูชา เธอกลายเป็นนางแบบชั้นนำ ดูแต่ละชุดของเธอสิ สวมชุดดั้งเดิมที่เป็นวัฒนธรรมอินเดีย เธอก็ยังดูสวยดูสง่าในชุดสีชมพู แล้ววันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ โดยทางด้านเพจอาเซียนมองไทย บอกว่าบันทึกของฝรั่งเศสได้ออกมาเปิดเผยว่าชุดซัมปอตนั้นอาจเป็นนวัตกรรมของชาวสยาม ไม่ใช่ชุดสตรีชาวเขมร โดยข้อความนี้ได้แปลมาจากหนังสือที่มีชื่อว่ารายงานวิจัยเกี่ยวกับเขมรคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หนังสือเล่มนี้เขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ ผู้แต่งก็คือจอร์จโกลิเย่ เป็นนักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่อยู่ในเขมรสมัยอาณานิคม ได้ออกมาบันทึกบอกว่าคำว่าซัมปอตเป็นคำที่เก่าพอๆกับชุด หมายถึงชุดผ้าพันหรือม้วนผืนยาว ไม่ใช่ชุดแต่งกายพิเศษในชุดแต่งกายเขมร ชุดซัมปอตดั้งเดิมเป็นผ้าผืนเดียวทำด้วยผ้าฝ้ายทออย่างผ้าไหม ประดับลวดลายมีสีสัน ลักษณะเป็นผ้าผืนแนวนอน เหมือนอย่างการเขียนอักษรจีน เมื่อสังเกตดูก็พบว่าไม่มีอะไรนอกจากการนุ่งหยักรั้งอย่างเป็นเข็มขัดหนาๆ ในสมัยคริสตศตวรรษที่ สิบสอง ดูเหมือนจะนุ่งสั้นกว่าชุดซัมปอตแบบปัจจุบัน เฉพาะผู้ชายและนักเต้นรำบางคนในพิธีศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่นุ่งอย่างนี้ในสมัยนั้น ส่วนผู้หญิงยังคงนุ่งสรง และเป็นที่ทราบว่าชุดซัมปอตทั้งชายหญิงเขมรใช้นุ่งเป็นแฟชั่นสมัยใหม่ เป็นไปได้ว่าเป็นนวัตกรรมของชาวสยาม และก็มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งค่ะ บอกว่าต้องไม่ลืมว่าชุดซัมปอตไม่ใช่ชุดของสตรีเขมร และชุดสีขาวตัวเล็กๆ ที่คล้ายเสื้อแจ็คเก็ต เป็นชุดไทยประยุกต์ในสมัยรัชกาลที่เก้า ที่ปรากฏอยู่ในเวลานี้ก็เป็นชุดสยาม ส่วนชุดเขมรจริงๆ คือสรง มีผ้าพันรอบคอ และผ้าคาดบางๆ สำหรับปิดทับบริเวณอก ซึ่งนี่เป็นบันทึกการเดินทางของอาณานิคมฝรั่งเศสอินโดจีน เยือนกัมพูชา ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด และครั้งที่สอง ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ และแล้วเพื่อนๆเห็นการประกวดในเวทีสาวงามต่างๆในปัจจุบันที่ข้างบ้านเลือกใส่ชุดแบบมีสบาย ไม่ใช่แค่ให้คนในประเทศตัวเองสวมใส่เท่านั้นนะคะ ยังให้เหล่าสาวงามจากทั่วโลกสวมใส่ แต่บอกว่าเป็นชุดดั้งเดิมของตัวเอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ